ก็แม่เหมือนไปเจอโพสต์มาแล้วแม่ก็แบบว่าถามว่าเผื่อหนูสนใจแล้วหนูก็สนใจ
ชื่อแพนนะคะชุติการหวังผลมาจากสุรินทร์ค่ะ
ชื่อข้าวปุ้นพิชยธิดาคงหอมนะคะ มาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อดาเลียค่ะ
ดาเลียเนี่ยเป็นคนที่ไหนคะ
ที่ฉะเชิงเทราค่ะ
เป็นลูกครึ่งไหมทำไมหน้าตาเหมือนต่างชาติจังเลย
ใช่ค่ะเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน
ไทยอเมริกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อายุกี่ปีแล้วครับ
12ค่ะปีนี้13
ปีนี้13เรารู้จักค่ายนี้ได้ยังไงครับผม
ก็แม่เหมือนไปเจอโพสต์มาแล้วแม่ก็แบบว่าถามว่าเผื่อหนูสนใจแล้วหนูก็สนใจ
ตอนแรกที่แม่บอกว่าแม่เจอโพสต์มาแม่สนใจแล้วพอแม่ถามหนูแวบแรกหนูรู้สึกยังไงบ้าง
ที่จะมา
หนูตอบตกลงเลยไหม
ใช่หนูตอบตกลงเลยแต่ว่าหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะเข้ามาได้หรอกเพราะว่า เขารับอายุ14ขึ้นไปแต่หนูอายุ12
หนู12อยู่ ครับ
ใช่ค่ะ
และเพราะอะไรถึงทำให้หนูตัดสินใจมาที่ค่ายนี้ครับ
ก็อยากเรียนรู้สิ่งใหม่
แล้วปิดเทอมไม่อยากเล่นกับเพื่อนไม่อยากใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนเหรอ
ๆปกติปิดเทอมก็ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำ
ก็แบบว่าได้มาหากิจกรรมทำไปด้วยแล้วอาจจะได้พบกับเพื่อนใหม่ๆด้วย
เพื่อฝึกทักษะชีวิตเนาะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะมาจากไหนเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อแพนนะคะชุติการหวังผลมาจากสุรินทร์ค่ะ
มาจากสุรินทร์เลย อายุกี่ปีคะ
ปีนี้18ปีค่ะ
18เทียบเท่ากับม.6
ใช่ค่ะม.6 ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวปุ้นพิชยธิดาคงหอมนะคะ มาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
ภาคใต้
ค่ะ
อายุกี่ปีคะ
16 ค่ะ
16ปี โหสุดยอดมากๆครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆเยาวชนคนเก่งที่ต้องบอกว่ามาจากหลากหลายจังหวัดในประเทศไทยนะครับแต่น้องที่นั่งอยู่ต่อหน้าเรามาจากสุรินทร์แล้วก็มาจากภาคใต้เนาะ ขออนุญาตถามน้องคนแรกหน่อยน้องเสื้อขาวชื่ออะไรคะชื่อเล่น
แพนค่ะ
น้องแพน
ค่ะ
พอแอนอแพนน้องแพนขออนุญาตถามหน่อยว่าหนูรู้จักค่ายนี้ได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ รู้จักมาจากรุ่นพี่ในพื้นที่ค่ะที่เป็นสภาเด็กด้วยกัน ก็คือเมื่อ5ปีที่แล้วหนูเคยมาเข้าค่ายแล้วค่ะ
5 ปีที่แล้วย้อนกลับไปก็คือหนูอยู่แค่ม.1
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกำลังจะขึ้นม.1ค่ะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นม.6 ก็เลย
อ๋อ กำลังจะขึ้นม .6
พอแบบพี่เขาบอกว่าค่ายนี้เขาจะจัดอีกหนูก็เลยอยากมาอีกเพราะว่าที่ไปตอนนั้นก็สนุกมากค่ะ
สนุก เพราะอะไรถึงทำให้หนูอยากกลับมาค่ายนี้อีกครั้งคะ
คือมันได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆเยอะค่ะจากแบบหลายๆถิ่นเลยที่แบบตอนนั้นที่หนูไปก็รู้จักแบบเพื่อนภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางอย่างนี้ค่ะหนูได้รู้จักคนเยอะมากขึ้นและทำให้หนูเป็นแบบเป็นคนที่มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะกล้าพูดกล้าลงมือทำอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้หนูบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศหน่อยเผื่อใครดูเราในคลิปนี้อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าค่ายยุวพุทธิชน
โพธิชนค่ะ
โอเคค่ะหรือใครที่ฟังเราอยู่ตอนนี้อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งหรืออยากจะสมัครมาเข้าค่าย เราบอกนะว่าเรามาค่ายนี้เราได้อะไรบ้างคะ
เราก็จะได้ความรู้ ในกับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแล้วก็การลงมือทำค่ะการกล้าคิดกล้าแสดงออก การช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะแล้วก็ได้เราก็จะได้เพื่อนใหม่ด้วยค่ะได้เรียนรู้สิ่งเยอะๆเลยค่ะอยากให้มากันเยอะๆเลย
ถ้าพูดถึงค่าย เนาะหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยค่ายมันน่าเบื่อจังถูกไหมอะไรต้องไปนั่งฟังคนพูดต้องไปร่วมกิจกรรมมันน่าเบื่อมากซึ่งเด็กหลายคนเฮ้ยฉันอยู่บ้านดีกว่าเราเล่นกับเพื่อนเราไปหาเที่ยวไปหาแฟนดีกว่าแต่เรากลับมองอีกมุมหนึ่งว่าเราอยากมาหาประสบการณ์ใช่ไหมครับโอ้สุดยอดมากๆทีนี้ขออนุญาตถามหน่อยว่ามาเข้าค่ายจริงๆอยู่นี่21วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
น่าเบื่อไหม
ก็ ไม่เท่าไหร่ค่ะคือมันก็จะมีบางช่วงที่แบบอาจจะน่าเบื่อแต่ว่ามันก็จะแบบมีความรู้สึกตื่นเต้นและสนุกไปในตัวค่ะ
ไม่เท่าไหร่ ใช่ถ้าเราอดทนสักหน่อยเนาะเราก็จะได้เอาง่ายว่ามันเป็นประสบการณ์เป็นความรู้ที่มีเงินแค่ไหนก็หาซื้อไม่ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะชีวิตจริงๆเราต้องออกไปเผชิญกับสังคมภายนอกออกไปเผชิญกับอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายนั้นก็คือการที่เรามาอบรมตรงนี้เหมือนเราฝึกทักษะชีวิตกล้าคิดกล้าพูดกล้าแสดงออกและก็รู้จักการปรับตัวอยู่ในสังคม เหมือนเรามาฉีดวัคซีนให้กับตัวเองพร้อมที่จะมีภูมิคุ้มกันออกไปเผชิญโลกภายนอกโอเคค่ะ คนต่อไปเลย
ค่ะ
โอเคค่ะหนูรู้จักค่ายนี้ได้ยังไงคะ
คุณพ่อเสนอมาให้ค่ะ
คุณพ่
ค่ะ
อเสนอมา
ค่ะ
แล้วแวบแรกที่คุณพ่อเสนอให้หนูหนูชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ข้าวปุ้นค่ะ
ข้าวปุ้นโอเคหนูตอบตกลงเลยไหม
ไม่ค่ะตอนแรกแบบ มันคืออะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม แล้วพ่อใช้วิธีการยังไงทำไมถึงทำให้ข้าวปุ้นได้มาค่ายนี้
ก็เสนอให้ดูค่ะว่ามาค่ายนี้แล้วก็จะได้อะไรบ้าง
พ่อเล่าอะไรให้ฟังบ้างบอกหน่อยได้ไหม
เหมือนแบบเปิดอันนั้นอะโปสเตอร์ให้เขาดู
โปสเตอร์
ค่ะว่า
แล้วพ่อเล่าอะไรบ้างคร่าวๆให้ฟังหน่อย
ก็บอกว่าค่ายแบบนี้ก็มาจะได้แบบจะได้ความรู้ได้ประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตอะค่ะ
แล้วพอพ่อพูดจบปุ๊บ
อืมเอาน่าสนใจดีก็เลยว่า
น่าสนใจแล้วเราตอบตกลงเลยไหมทีเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
และอะไรที่ทำให้เราตกลงที่จะมาค่ายนี้
เพราะว่าหนูว่ามันเป็นค่ายที่แบบได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะอะค่ะ
แล้วเราออกมาจากบ้านเนี่ยเราไม่ติดพ่อติดแม่ไม่คิดถึงบ้านไม่คิดถึงเพื่อนเหรอ
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่า
ก็มีบ้าง
อยากลองแบบมาทำอะไรใหม่ๆที่ใหม่ๆบ้างค่ะ
และเรารู้ไหมว่าเรามาค่ายเนี่ยเราต้องอยู่ตั้ง21วันเลยนะไม่ได้เจอพ่อเจอแม่เลยนะต้องอยู่กับเพื่อนๆใหม่ๆที่เรามา
รู้ค่ะ
รู้แต่เราเต็มใจมา
ค่ะ
แล้วน้องข้าวปุ้นตั้งใจว่ามาค่ายนี้ เราอยากได้อะไรมากที่สุดในความตั้งใจที่เราตั้งใจมาค่ายนี้
หนูอยากได้ทักษะการกล้าแสดงออกการเป็นผู้นำอะค่ะ
ปกติหนูเป็นคนพูดเก่งไหมเป็นคนกล้าพูดกล้าแสดงออกไหม
ก็ค่อนข้างพูดเก่งค่ะแต่ว่าไม่ค่อยกล้าเสนอความคิดเห็นของตัวเองเท่าไหร่แบบเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในความคิดเห็นของตัวเองอะค่ะ
ครับต้องบอกว่าน้องๆที่นั่งอยู่ต่อหน้าผมนะครับต้องบอกว่าเป็นน้องๆเยาวชนอายุยังไม่เยอะครับแต่เขายังมีอีกมุมมองหนึ่งที่ช่วงปิดเทอมหลายคนอาจจะใช้ชีวิตอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับเพื่อนหรือแบบการละเล่นต่างๆแต่เราเลือกที่จะมาเก็บเกี่ยวและหาประสบการณ์นอกกรอบหรือว่านอกบ้านทีนี้อยากให้น้องข้าวปุ้นเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยเผื่อใครที่แบบปิดเทอมใครที่อยากจะตัดสินใจมาอยากให้เรา แนะนำเพื่อนๆหน่อย
ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะแบบลองมาเปิดทักษะใหม่ๆเปิดมุมมองแล้วก็การได้ลองทำอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อะค่ะ
โอเคค่ะสำหรับ EP นี้ขอบคุณพวกหนูสองคนมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ